เฟนคราฟ Official
เฮ้ยคิม มึงรู้ใช่ไหมว่ามึงทำอะไรไป
ไอ้กูก็เล่นมายคราฟกูปกติไง
ใช่เหรอ แน่ใจนะ แฟนกูส่งอะไรมาให้ดูไม่รู้
เออก็แน่ใจ
แก้มอะแก้มส่งอะไรมาให้ดูกูดูไม่รู้
เนี่ย
มึงทำอะไรอะกูไม่อยู่แป๊บเดียวอะกูไม่อยู่แป๊บเดียวเองอะ
ก็เล่นมายคราฟไงก็เขาเล่นก็ก็เล่นไง
แต่มึงจีบแฟนกูนะ เกินไปเปล่า
เอ้ยเขามานี่กวนกูไม่เกี่ยว
มา ไม่มีหลักฐาน มึงกูเห็นแต่แฟนมึงอะบอกรักแฟนกู
เอ้า
มึงไม่กลัวกูด้วย กูเห็นในคลิป
เอ้าก็เขาบอกให้บอกอย่างนั้นเอ้าไม่เกี่ยวเฮ้ย
มึงแม่งเกินไปว่ะ มึงแม่งเกินไปจริงมึงแม่งเกินไปจริงๆว่ะ
ฮะฮัลโหล
เอ้า
คือแบบ ว่าไงบอส
เกิดเกิดอะไรขึ้นฮัลโหลว่าไง
คือไอคิมมันจีบแฟนกูเว้ย มันก็รู้ว่าเป็นแฟนกูอะ
ฮะ
มันจีบแฟนกูอะมีคลิปอะไรเขาส่งคลิปให้กูดูอะแฟนกูเขาส่งคลิปเสียงให้ดูอะ
ฮะ ใช่เหรอ
เออ กูแบบ
เฮ้ยพี่คิมอะไรนะ
กู เอ เอฟเคไปแป๊บนึงอะแล้วแล้วแล้วกูให้แฟนกูอยู่กับมันก่อนไงแล้วมันก็จีบแฟนกูอะ เฮ้ยมันเกินไปเปล่าวะ
เอ้าพี่คิม แล้วพี่ทำทำไมอ่ะ
จะเอาไงไอคิมเฮีย
เอ้า พี่ไม่รู้ไงก็เขาก็มาอันนี้พี่โกนพี่ไม่เกี่ยวโอ
ไม่ไม่แต่มันไม่
้
มันเกินไปปะเออ
ควรนะ เออ
เนี่ยถ้าสมมติไอ้บอสอะมีคนมาจีบแฟนมึงอะอ่ะมึงว่าเป็นไงฮะโกรธปะ
เออใครๆก็โกรธ
เออถึงเป็นเพื่อนก็เหอะมันก็เกินไปวะ มึงจะเอาไงไอ้คิมมึงก็ มึงจะเป็นเพื่อนกูได้หรอ
อืม
กูว่ามึงเป็นเพื่อนกูไม่ได้แล้ววะ
ไอ้เหี้ย
จะเอาไงอะ
โอ้
ว่า แล้วแบบระยะเวลาสามสี่ปีที่กูรู้จักมึงมามันไม่มีเหตุผลเลยใช่ไหม
อีโย
กูว่า มึง ห่างๆกูก่อนดีกว่าเพื่อน
อืม
อืม โอเคไหมคิม
นะ
โอเคไหมมึงห่างๆกูก่อนดีกว่า
อะไรนะ
มึงห่างๆกูก่อนดีกว่า อืม
ไอ้เหี้ย เหี้ย
มึงจะร้องไห้น้ำเหี้ยอะไรคิม
ไอ้เหี้ยอะไรเพื่อนคืออะไร
มึงก็มึงเป็นคนทำผิดไม่ใช่หรอมึงก็ต้องยอมรับดิ
กู
อืม
รับไม่ได้กูขอโทษเพื่อนขอโทษ
กูบอกแล้วสามสี่ปีไม่มีความหมายเลย เหี้ยมึงเกินไปว่ะ
กู ขอโทษเพื่อนกูไม่ตั้งใจนะ
เออเหี้ยมีอะไรก็บอกกันดิเหี้ย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำคลิปแบบว่าแปลกใหม่มากเลยเว้ยทุกคนผมจะแปลงร่างเป็นไม่ได้แปลงร่างหรอกผมเออผมก็คือแปลงร่างเป็นแฟนตัวเองเว้ยแต่ผมแบบไม่มีแฟนนะทุกคนเออผมจะแปลงร่างเป็นแฟนตัวเองแล้วก็แบบยืน เอ เอฟ เค ในเซิร์ฟไว้แล้วแบบดูปฏิกิริยาไอ้คิมนี่มันจะแบบมันจะเตาะแฟนผมหรือเปล่านะทุกคนก็เออถ้าเกิดถ้าเกิดมันเอาอ่ะผมจะดึงดราม่าเลยว่าแบบ มึงอะตัดเพื่อนกูเลยดีกว่ามึงมึงอะไม่ต้องเป็นเพื่อนกูหรอกอะไรเงี้ยทุกคนเออจะเป็นไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอนเทนต์แบบนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ไปชมกันเลยนะครับผมวูฮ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 ีฮูฮูฮูอย่าลืมไปกดติดตามช่องเพลงผมด้วยโปรโมทแป๊บอืมจบปะ
โอเคครับ วันนี้เราจะมาเล่น
เฮ้ยคิมมาแล้วป่ะ
มายคราฟ เอาชีวิตรอดอยู่กับช่องโกคิมพู Channel นะฮะวันนี้
เย็ดก็คิมคู Channel อ่ะ
มาเล่น
นี่นี่ผมแปลงแปลงเป็นแฟนผมด้วยทุกคนนี่
นานไหมไม่รู้สินะแต่ฝากติดตามด้วยนะฮะโกคิมพู Channel
ชื่อมันเป็นนามสมมุติเฉยๆนะทุกคนแบบมันไม่มีจริงนะทุกคนชื่ออะไรไม่รู้ผมไอคิมมันเห็นไอบอสมันบอกว่ามึงลองตั้งชื่อว่าแก้มอะไรเงี้ยทุกคนผมก็ลองตั้งว่าแก้มแล้ว
ใช่แล้วพิมพ์คำนี้มาเนิ่นนานฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะน้องๆหนูๆนี่เลย
ทำทรงไปแบบเป็นเป็นเดินเดินเล่ร่อนแล้วกันทุกคนเดินเล่ร่อนเดินเล่ร่อนทุกคนนี่นี่นี่
ตัดไม้สร้างบ้าน ปึ๊บ เชิบเชิบเชิบอ่ะเชิบเชิบเชิบ
หืม เล่นไงนี่ เล่นไงนี่เล่นไงนี่ทุกคนโอ้โห
อะไรวะเล่นไงนี่
ชึบชึบชึบโอ้นี่ไง
อะไรนี่โอ้ยโอ้ย
เอ๊บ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 
หวัดดีหวัดดีเธอหวัดดี
ฟิล์ม ยังไม่มา เรามาเล่นก่อน ฟิล์มยังไม่มาเรามาเล่นก่อนอืม
โอ้ฟิล์มยังไม่มาเหรอ อ๋อ
เรามาเล่นก่อน
อ๋อ
ชึบชึบชึบอืม
เออใช่ผมลืมบอกไปนะทุกคนวันนี้เราจะเอาไอ้ฟิล์มมาเล่นด้วยแต่
ใช่ใช่เอ๊บเอ๊บ
มันยังไม่มามันเอา ใครอะแฟนมันมั้งไม่รู้สิน่าจะใช่เออนั่นแหละเอามาเล่นด้วยแล้วก็เออเล่นๆไปกับเขาเถอะไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ใช่ใช่
เออน้องๆอะไรอะชื่อก้มอ๋อชื่อแก้มอ๋อสงสัยอันนี้ผิดอ๋อ
เราชื่อแก้ม <laughs> เราชื่อเกมหืม เราเราชื่อแก้มชื่อก้มมันว่าใครชื่อก้มวะเนี่ย
โอ้โอเคโอเค
ชึบชึบหืม โอเคสว่างเท่ง
แล้วเธออายุเท่าไรเหรอเอ่อแก้ม
อืม เท่าฟิล์ม
หือ
เท่าฟิล์มเท่าฟิล์ม
อ๋อเท่าฟิล์มเลยเหรอโอ
โอ้โห ใช่ใช่โอ้โหอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะดูที่มันจะแบบปฏิกิริยาจะเป็นยังไงทุกคนโอ้โห
้ โอ้โอเคโอเค
ชึบชึบชึบจึ๊บอืม
จะเล่นไม่เป็นเหรอหรือยังไงเนี่ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวหาของให้เดี๋ยวหาของให้
จู่ๆ ฟิล์ม ก็ชวนเล่น
นี่เลยเดี๋ยวหาของให้เลยเนาะ
เออชึบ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 อืม
ปึ๊บ
เอ๊บเอ๊บเอ๊บเอาเอาช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเธอ
ช่วยด้วยโอ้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 ยเอาเอา
เฮ้ย
เอาเอา
โทษโทษโทษอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเอา เอาเอาโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
อ้าวกูไม่ได้วางไม่ใช่เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหอืมทุกคนชุดนี้มันมันไม่จีบแฟนผมเลยวะทุกคนโอ้โห
เออนี่เออเออเธอขึ้นมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
หืมเราหิว
เออ
เราหิว
เราหิวโอ้เฮ้ยเราไม่มีอาหารน่ะคือน่าจะเสกได้อยู่เปล่าหรือหรือไม่ได้โอ้ไม่รู้สินะ
โอ้โห ไม่ได้ ทำ ไม่เป็น เพิ่งเล่น
อ้าว ทำไมเราค้างฮัลโหล
อ๋อ ทำไม่เป็นเพิ่งเล่นทุกคนโอ้โห
อ๋อ
ชึบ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 
อ๋อทำไม่เป็นอ๋อเพิ่งเล่นโอ้เดี๋ยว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 ไปหาอาหารให้หนู
โอ้ยนี่จะทำที่คุณเป็นนะ โอ้โห
นี่เลย
มันจะดูแลดีไหมเนี่ยอือหือ
เป็นไง
ถ้าสมมติผมแบบมีแฟนจริงๆแล้วฝากแฟนมาให้คิมอ่ะสุดยอดเลยไหม
ไหนอาหารมึงอยู่ไหน อาหารมึงอยู่ไหนมันไม่มีตัวอะไรเกิดเหรอวะแถวนี้เนี่ยเอ๊มันหาพวก
อือหือ แมลงวันเน่าเหม็นโอ้โหแมลงวันเน่าเหม็น ชึบ
หมูพวกวัวพวกไก่อะไรพวกนี้มันยากหรือไงมันอยู่ไหนของมันเหรอวะโอ้นู่นไงวัวเราเจอวัวกันแล้วเราจะต้องไปหาวัวกันเถอะทุกคนโอ้โฮ
<laughs> โหไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงโอ้โห
ไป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  let's go let's go
เธอไปไหน
เอาเนื้อวัวไปให้ผู้หญิง
เธอไปไหนหืม
นั่นแหละก็คือเอาไปเอาไปเอาเนื้อวัวไงเธอเธอหิวไม่ใช่เหรอ
ชึบชึบชึบ เรา
นี่ไงวัวตายวัวตายนี่ เดี๋ยวเธอเรากำลังกลับบ้านเราก็หิวเหมือนกัน
เราน่ารักไหมเราน่ารักไหมฟิล์มไม่ค่อยชมเราเลยโอ้โห
อ้าวฟิล์มไม่ค่อยชมเราเลยทำไมเหรอเธอ
ชบชบชบอืม
หือ ฟิล์มมันทำอะไรหรือเปล่า
เราไม่น่ารักเหรอ
หายแล้วทางกลับบ้านทางไหนนะ
เราไม่น่ารักเหรอโอ้โห ลัดแหล่ได้แฟนกูเนี่ยอีสัตว์อีดอกอุ้ยอยากอยาก
เราไม่น่ารักเหรออ้าว
กับตัวผมนี่ทุกคนอืม
น่ารักท
อ
ทำไมว่าอยู่ดีๆว่างั้นพูดพูดอย่างงี้มันมันไม่ดีต่อสุขภาพจิตตัวเองนะ
ืม อืม ไม่สุขภาพโอ้โห
อย่างเงี้ยมันมันไม่โอเคนะมันไม่โอเค
อืม
โอ้เธอไม่ควรพูดอย่างนั้นนะมันไม่ด
แล้วเธีอชอบเราไหม
เข้าใจไหม
งั้นเธอชอบเราไหมอืม
เฮ้ยอยู่ดีๆมาถามงี้ได้ไงอะเดี๋ยวไอ้ฟิล์มมันก็ด่าหรอก
โคตรแรดแหล่ โคตรแรดแหล่เลยทุกคนโคตรแรดแหล่เลยอืม
งี้มันได้เหรอหือ อย่างงี้มันได้เหรอ
ไม่ชอบหรอ
หือถามหน่อย
ไม่ชอบหรอทุกคนดูดูดู
เฮ้ยก็ไม่ได้บอกว่าไม่ชอบเลยก็
โอ้โห
ก้ำกึ่งไงเออ
ก้ำกึ่งก็คือก้ำกึ่ง
ยังไม่ได้ว่าอะไรสักนิดเลยอะเออ ทำไมเหรอ
ถ้าเราไม่มีแฟนล่ะ
หือ มีอะไรหรือเปล่า
ถ้าเราไม่มีแฟนล่ะอืม ถ้าเราไม่มีแฟนล่ะทุกคนโอ้เดี๋ยวผมขอเสกอาหารกัน
อ้าวถ้าเราไม่มีแฟนอะอย่างงั้นก็ได้แต่อยู่ไม่ไม่มีแฟนก็ได้สิทำไมเหรอ
เออหือหือ
หือ
ชึบชึบเดี๋ยวนะทุกคน
นี่อาหาร
ปง หืม
กำลังเผา
ปง
ถ้ามันไม่ตัดไม้มาแปรรูปเป็นถ่าน
ปง ปง หืม
ชึบๆ
เธอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนอืมต้องแบบว่า
นี่อ้าวเธอ
ไม่ชอบเราเลยหรออืม
อ้าวก็ไม่ได้บอกว่าไม่ชอบไง
อ
ก็ก็เออชือบก็ได้เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ยฮะ
ม
ถามหน่อยเธอเป็นอะไรฮะ
อยากจีบเปล่า อยากจีบเปล่าดีดีดีอยากจีบเปล่า
ฮะ อืมเธอเธอต้องจีบสิเธอต้องจีบสิเธอเธอเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว เลิก กับ ฟิล์มให้
หือ
เดี๋ยวเลิกกับฟิล์มให้
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ลงทุนจังเลยเธอ
ถ้า เธอไม่จีบ
หือ
เรา
ไม่เคยเห็นใครลงทุนขนาดนี้นะเนี่ย
จะ ไปละ
โอ้โฮ
เสียเวลาถ้าเธอไม่จีบเราจะไปละอืม
โอ้ๆๆจีบก็ได้จีบก็ได้โอ้ๆๆโทษๆๆๆๆเราแค่หยอกเล่นเราแค่หยอกเล่นเข้าใจไหม
ชึบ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 อืม ไหนละจีบไหนละจีบดิเลือดเหลด้วยไอ้เหี้ยกูแฟนอย่างงี้กูตบตายอ่ะอีดอก
ไหนแล้วจีบ อาๆเธอมาเป็นแฟนเราไหมล่ะเธอเธอจะมาเป็นแฟนเราไหมล่ะถ้าถ้าจีบอะหือ
โอ้โห จะดีเหรอจะดีเหรอ ไม่กลัว
อะไรคือจะดีเหรอทำไมอะเธอ
ฟิล์มเหรอไม่กลัวฟิล์มเหรอนี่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 ไม่กลัวฟิล์มเหรอ
โอ้มันมันไม่ว่าอะไรหรอกของงี้มันแบ่งๆกันได้เดี๋ยวก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็คืนแล้วก็ได้ฟิล์มมันไม่ได้ว่าอะไรขนาดนั้นหรอกมั้ง
เอ้าโอ้โห สัตว์ ไอสัตว์ไอสัตว์โอ้โห
เออ ของกินของใช้เพื่อนกันแบ่งได้
โอ้ โอ้โห
ไม่เสียหาย
จริงอ่ะ แล้ว
จริงดิเออ
ถ้า ฟิล์มโกรธอ่ะ
นี่ตัดต้นไม้
แล้วถ้าฟิล์มโกรธอ่ะยี่ เล็ดแหลเล็ดแหล
โอ๊ยถ้าฟิล์มโกรธเดี๋ยวต้องต้องไปง้อฟิล์มไงแบบต้องไปพูดคุยเจรจาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ถ้าไม่ดีอ่ะโห ฟิล์มมันรัก
โอ้ๆเธอเธอถามซ้อนเยอะจังเลยอะโอ้
แฟนนะ มากๆโอ้โหฟิล์มมันรักแฟนนะมากๆโอ้โห
โอ้โฮเอองั้นต้องเป็นเรื่องของอนาคตแล้วแหละมันอะไรมันตัดสินไม่ได้หรอกตอนเนี้ยเออต้องเป็นเรื่องของอนาคต
โอ้โห เรื่องของอนาคตว่าโอ้โห
นี่ ทอช
เฮ้ยเราจะตายทุกคนเราจะตายอืม เออพีพีโหดกว่าคนเล่นเป็นอีกอืม
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
เออต้องอย่างนี้อุ๊ย
เออ โอ้ยโอ้ยเราเล่นไม่เป็น
อ้าวก็ก็จริงดิพูดขนาดนี้แล้วไม่จริงก็คง ไม่ใช่ละมั้ง
โอ้โหเราเล่นไม่เป็นทุกคนชึบชึบชึบอืม โอ้โห
นี่อาหาร
นี่ทุกคนเอ่อเอาไปทำอะไรต่อดีวะ
เออของอาหาร
อืม เอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ อืมสร้างบ้านอะไรกันทุกคนสร้างบ้านสร้างบ้าน นี่นี่นี่สร้างบ้านสร้างบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสร้างบ้านด้วยสร้างบ้านด้วยโอ้โห
ไม่เห็น
ต้องเก็บไอ้พวกนี้ไปเป็นเชื้อเพลิงซะหน่อย
จีบเลย ขอหวานหวาน
อ๋อเห็นจีบเราเลยก็จีบอยู่นี่ไงเธอเดี๋ยวแบบช่วยทำนู่นทำนี่ไงอุ๊ย
เดี๋ยว จีบไม่ ติดหรอก เดี๋ยวจีบไม่ติดหรอกอือหือ
อุ๊ย อุ๊ย ไอ้เหี้ย snowman
อือหือ snowman แจ็คกี้เหรอวะ
อา
อืม โอ้โหโห ชึบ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 
โอ้เดี๋ยวจีบไม่ติดเหรอโอ๊ยยังไงก็ติดอยู่แล้วเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อื
เฮ้ยเฮ้ยเธอเดี๋ยวเขาช่วยเดี๋ยวเขาช่วย
ม เราตาย
นี่
เราตายทุกคนเราตายโอ้โห
แตกไปดิหมายถึงบ้านน่ะระเบิด
มันเล็ดแหลจริงนะทุกคนไอ้คิมเนี่ยอืมมันจะจีบแฟนผมจริงเหรอวะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ้าวเธอตายเธอไปอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
ถ้าผมมีแฟนมันจะจีบแฟนผมจริงเหรอวะทุกคนแต่ผมดึงตึงใส่มันเลยด้วยถ้าเกิดผมผมแกล้งให้ว่าผมมาแล้วผมดึงตึงใส่มันเลยแบบ
เดี๋ยวไปรับเธอ นี่ไง
เจ็ดแม่จีบแฟนกูทำไมวะอะไรเงี้ยอืมมันไม่ทุกคนน่าน่าสนุกว่ะน่าสนุกว่ะต้องสั่งสอนให้คิดแต่คนคนแบบเนี้ยอืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ เดี๋ยวไปรับคุณอยู่ไหน
นี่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  นี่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 
คุณอยู่ไหนโอ้นี่นี่นี่มานี่มานี่มานี่เธอ ตามมาตามมาเร็ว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 ตามมาตามมาตามมา
จะจีบจริงเหรอโห
ตามมาก่อนตามมาก่อนเดี๋ยวจีบเดี๋ยวจีบต้องไปบ้านก่อนไปบ้านก่อนตอนนี้จะตายแล้วจะตายแล้ว
จะจีบจริงเหรออืมได้เลยได้เลยไปบ้านผมไปบ้านผมผมมีอะไรผมมีคดีเด็ดมาบอกทุกคน
ตายแล้วตอนนี้อ๋อ อาหาร
งั้น เธอ
นี่อาหาร
ลอง บอกรักเรา
งั้นอะไรเหรอ
สิ นานๆ
อุ้ย
หวานๆเลย นานๆหวานๆเลยโอ้โห
เอาได้เลยได้เลยโอ้เขารักเธอนะแก้มโอ้ยนะครับจุ๊บจุ๊บอะไรอย่างเงี้ยเออเฮ้ยคุณรักเธอนะเอ้ย
โอ้โห เอาอีกเอาคุณเอาอีกเอาอีก
อุ้ยไอ้เหี้ย
เออปึ๊บปึ๊บโอ้โห
อ้ชาเกือบละเกือบละ เดี๋ยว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 
โอ้โหโห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจะตายเธอก็จะตาย
ไม่เหมือนกับใครที่มั่นใจ
ไอ้เหี้ยเค
บริการในฉันไม่ทันสมัย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
และเคยเข้าใจเจ้าของเครื่องใช้
แตกพอดีเลย
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอาเอาอีกอุ้ย
อืม เดี๋ยว
โอ้ยเธอเขารักเธอนะครับโอ้น้องแก้มน้องแก้ม
นี่ไง นี่ไง อืม
อ้วนแก้มโอ้
บอกไปว่าไม่กลัว
อุ้ยทำไม creeper มันเยอะจังเลย
บอกไปว่าไม่กลัวไอ้ฟิล์ม
ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้ว
บอกไปว่าไม่กลัวไอ้ฟิล์มโอ้โห ชึบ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 เดี๋ยวนะสร้างซ่อมบ้านก่อนซ่อมแซงบ้านก่อน
อ๋ออ๋อไม่กลัวก็ไม่กลัวหรอกโอฟิล์มอ่ะเขาใจดีอยู่แล้วไง
อืม บอกไปเลย บอกไปเลย
โอ้ไม่ไม่กลัวหรอกไอ้ส่งไอ้ฟิล์มอ่ะเออ
เออเออโอ้โหไปกลัวด้วยผมจะแบบแกล้งทำเป็นแบบให้แฟนผมตัดเสียงไปใส่ให้ผมฟังเว้ยแบบเออแล้วไปฟ้องอะไรเงี้ยทุกคนก็ดูคอยดูเลยคอยดูเลยมันจะเอาตัวรอดยังไงนะทุกคนโอ้โห
เออ เกือบแล้ว จริง
ที่ทุกคนเอิม บอกรัก
แล้วยังไงต่อล่ะครูฮะเธอเธอพูดมาสิ
เราอีก บอกรักเราอีก เรื่อยๆอืม เดี๋ยวจะจีบติดแล้ว เดี๋ยวจะจีบติดแล้วทุกคนอืม ชุบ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 นี่นี่นี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออจิตมั่นใจ
โอเคได้เลยเธอบอกเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเขารักรักเธอนะครับรักเธอที่สุดเลยอย่างแรกเลยนะอุ้ยเธอนี่ก็คือที่หนึ่งในใจ
เมื่อเจอฉันได้ทัน
number one no one เราเลย
โอ้โห โดนหนึ่งวันเนอเลยว่ะโอ้โห
บอกเลยไม่มีวันหยุดลงหยุดรักแน่นอน
โนวันเนอเลย อือหืออือหือ อือหือโอเคทุกคน
เฮ้ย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 เกินไปเกินไปเน็ตเน็ตเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอผมปากหอมคอมาทุกคนเดี๋ยวผมแบบทำการไปเฉลยมันนะทุกคนแบบจะดึงตึงก่อนนะดึงตึงให้มันแบบ
อินเทอร์เน็ตมันก็เกินไป
ให้มันเศร้าให้มันร้องไห้แล้วผมค่อยเฉลยเว้ยว่าเป็นผมเว้ยทุกคน
เฮียบางทีอะ คนเขาจะอินลง in love จะลง
โอเคสำหรับไลน์นี้ก็ขอจบคลิปนี้ด้วยนะครับใครอยากรู้ก็ไลค์ก็แชร์
ก็ไม่ไล่
subscribe เดี๋ยวรอรอรอชมแบบรอชมท้ายคลิปนะทุกคนว่าจะเป็นยังไงทุกคนสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็
โอ้ยตายเนี่ยตายแน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย creeper มานี่มานี่
บ๊ายบายนะครับอืม เรามีอะไรบอก
เฮ้ย creeper ไอ้เชี่ย creeper
เราจะ
ไอ้เชี่ยโป้งให้กูด้วย
เอา คลิปเสียง
นี่ไง
บอก
เรามีอะไรบอก เอ้ยอะไรเหรอโท
ตายแน่คิม
เอ้ยเธอเกินไปนะเธอเกินไปนะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ตายแน่คิมโอ้โห ไบร
เฮ้ยเฮ้ยดูดีดูดีเฮ้ย
ไบรทุกคนไบร
นี่มันเกินไป นี่มันเกินไป
วู้ฮู้มาแล้วจ้า
ดูทำตรงทำตัว
เฮ้ยคิม มึงรู้ใช่ไหมว่ามึงทำอะไรไป
ไอ้กูก็เล่นนะครับกูปกติไง
ใช่เหรอแน่ใจนะ แฟนกูส่งอะไรมาให้ดูไม่รู้แก้มอ่ะแก้มส่งอะไรมาให้ดูกูดูไม่รู้มึงทำอะไรอ่ะกูไม่อยู่แป๊บเดียวอ่ะกูไม่อยู่แป๊บเดียวเองอ่ะ
เออก็เล่นแต่ เน็ต ก็เล่นมายคราฟไงก็เขาเล่นก็ก็เล่นไง
แต่มึงจีบแฟนกูนะเกินไปเปล่า
เอ้ยเขามานี่ก่อนกูไม่เกี่ยว
มา ไม่มีหลักฐาน มึงกูเห็นแต่แฟนมึงอ่ะบอกรักแฟนกูมึงไม่กลัวกูด้วยกูเห็นในคลิป
เอ้า เอ้าก็เขาบอกให้บอกอย่างนั้นเอ้าก็ไม่เกี่ยวเฮ้ย
มึงแม่งเกินไปว่ะ มึงแม่งเกินไปจริงมึงแม่งเกินไปจริงๆว่ะ
ฮะฮัลโหล
คือแบบ
เอ้า
ว่าไงบอส
เกิดเกิดอะไรขึ้นฮัลโหลว่าไง
คือไอคิมมันจีบแฟนกูเว้ยมันก็รู้ว่าเป็นแฟนกูอ่ะ มันจีบแฟนกูอ่ะมีคลิปอะไรเขาส่งคลิปให้กูดูอ่ะแฟนกูเขาส่งคลิปเสียงให้ดูอ่ะ
ฮะ ใช่เหรอ
เออ กูแบบ
เฮ้ยพี่คิมอะไรนะ
กู เอ เอฟเคไปแป๊บนึงอ่ะแล้วแล้วแล้วกูให้แฟนกูอยู่กับมันก่อนไงแล้วมันก็จีบแฟนกูอ่ะ ยังมันเกินไปเปล่าวะ
เอ้าพี่คิม แล้วพี่ทำทำไมอ่ะ
จะเอาไงไอ้คิมเฮีย
เอ้า พี่ไม่รู้ไงก็เขาก็มานี่พี่โกนพี่ไม่เกี่ยวโอ
ไม่ไม่แต่มันไม่
้
มันเกินไปปะเออ
ควรนะ เออ
เนี่ยถ้าสมมติไอ้บอสอ่ะมีคนมาจีบแฟนมึงอ่ะอ่ะมึงคิดว่าเป็นไงฮะโกรธปะ
เออใครๆก็โกรธ
เออถึงเป็นเพื่อนก็เหอะมันก็เกินไปวะ มึงจะเอาไงไอ้คิมมึงก็ ยังจะเป็นเพื่อนกูได้หรอ
อืม
กูว่ามึงเป็นเพื่อนกูไม่ได้แล้ววะ จะเอาไงอ่ะ
โอ้
ว่า เราแบบระยะเวลาสามสี่ปีที่กูรู้จักมึงมามันไม่มีเหตุผลเลยใช่ไหม
อีโย
กูว่า มึง ห่างๆกูก่อนดีกว่าเพื่อน
อืม
อืม โอเคไหมคิม
นะ
โอเคไหมมึงห่างๆกูก่อนดีกว่า
อะไรนะ
มึงห่างๆกูก่อนดีกว่า อืม
ไอ้เหี้ย
มึงจะร้องไห้น้ำเหี้ยอะไรคิม
ไอ้เหี้ยอะไรเพื่อนคืออะไร
มึงก็มึงเป็นคนทำผิดไม่ใช่หรอมึงก็ต้องยอมรับดิ
กู
อืม
รับไม่ได้กูขอโทษเพื่อนขอโทษ
กูบอกแล้วสามสี่ปีไม่มีความหมายเลย เหี้ยมึงเกินไปว่ะ
กู ขอโทษเพื่อนกูไม่ตั้งใจนะ
เออเหี้ยมีอะไรก็บอกกันดิเหี้ยกูก็มีอะไรจะบอกมึงเหมือนกันนะว่ากูไม่มีแฟนจบปะฮ่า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 กาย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 
อืม
กาย
คุยคุยคุยเหี้ยคุยพวกมึงไอ้ส้นตีนเหี้ยสเปนบอร์
กาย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  กาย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 
สัตว์ไอ้เหี้ยกูรำคาญเลยไอ้เหี้ยมึงดูกูเว้ย